ส่วนความคืบหน้าคดีระเบิดที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลที่เกาะสมุยนะคะล่าสุดศาลจังหวัดยะลาออกหมายจับผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับคดีระเบิดที่ห้างเซ็นทรัลเพิ่มอีกหนึ่งคนขณะที่ตำรวจเองก็เร่งสอบปากคำพยานเพิ่มเติมคาดว่าภายในอีก หนึ่งถึงสอง วันนะคะจะสามารถออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมได้อีกค่ะโดยศาลจังหวัดยะลานะคะอนุมัติหมายจับนายอับดุลรอนิงดือราแมอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งขณะนี้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้แล้วและก็นำเข้าสู่กระบวนการซักถามร่วมกับผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวเอาไว้ก่อนหน้านี้สองคนก็คือนายอับดุลราซะดูมีแดพนักงานขับรถอบต.ละแอแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายซาบีดีสาและบิงนะคะสำหรับนายอับดุลรอนิงเคยรู้จักกับนายอับดุลราซะแล้วก็นายซาบีดีมาก่อนและเป็นนายหน้าจัดซื้อรถยนต์มือสองจากเต็นท์รถของนายอับดุลรอนิงดือราแมหรือว่าบังยีแบลีให้กับทีมคาร์บอม ทางด้านพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยนะคะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจเคยเชิญตัวนายอับดุลรอนิงมาสอบปากคำแล้วก็ให้การรับสารภาพว่าขายรถคันดังกล่าวไปประมาณหนึ่งเดือนตำรวจก็กำลังเร่งสอบปากคำพยานในคดีดังกล่าวแล้วก็ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จากวัตถุพยานในที่เกิดเหตุคาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันจะได้รับความชัดเจนแล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆต่อไปด้วย ขณะที่ชุดสืบสวนของตำรวจพร้อมกับกำลังทหารและก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานปัตตานีเข้าตรวจค้นร้านเติมเงินมือถือและก็ร้านเกมออนไลน์ริมถนนเพชรเกษมสาย สี่สิบสอง ปัตตานีนราธิวาสตำบลตาลูโบะอำเภอเมืองปัตตานีแล้วก็เชิญตัวเจ้าของร้านมาสอบปากคำซึ่งการตรวจค้นในครั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลจากการใช้โทรศัพท์ของนายอับดุลรอซะว่ามีการติดต่อกับคนกลุ่มดังกล่าวแต่ว่าก็ยังไม่ค้นพบข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์มากมายนะคะ